สวัสดีครับในในเว็บบอร์ดเนี่ยนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปที่ A คิว แอนด์ เอ เว็บบอร์ด ถ้าเราไปดูเรื่องทั่วไปเนี่ยเราก็จะพบว่าเราสามารถตั้งกระทู้ได้ แล้วก็มีกระทู้ที่เคยผ่านการอนุมัติจากแอดมินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เขามาโพสต์กระทู้แล้วมันไม่โชว์เนี่ยแอดมินจะต้องเข้าไปอนุมัติก่อนโดยใช้แอดตรงนี้นะครับ ข้างๆนี้ใส่ user password ลงไปแล้วก็เข้าสู่ระบบ เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วเราจะพบนี่นะครับ เราจะพบบทความที่ยังไม่ได้ผ่านการอนุมัตินะครับ ยังไม่ได้ผ่านการอนุมัติเพิ่มขึ้นมา ซึ่งจะเป็นแสดงเป็นสีเทา เพื่อนๆดูอันนี้สิครับ ตั้งเข้ามานี่คืออะไรผมคลิกเข้าไปอ่านนะครับผมคลิกเข้าไปอ่านปุ๊บ เขาบอกเลยนะครับเนี่ย พี จี Slot Direct Website แปลว่า พี จี Slot นี่เป็นเว็บพนันออนไลน์นะครับ Direct ไปที่เว็บไซต์ ไม่ต้องผ่านเอเจนซี่เห็นไหมครับ มีเอเจนซี่เข้ามาโพสต์ใช่ไหมฮะ Reliable นะครับ Sell on uh, chatting must be have meet the need นะครับเขาก็พยายามเชิญชวนให้เราเข้าไปไปเล่นการพนันในเว็บไซต์ของเขาโดยตรง นี่แหละครับ ถ้าเราถ้าเราไม่ผ่านการคัดกรองให้โพสต์อัตโนมัติ เว็บก็จะกลายเป็นที่โฆษณาให้เข้าไปเล่นพนันออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมเก็บเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าท่านอยากจะลบก็เข้าล็อกอินเข้ามาแล้วก็ลองลบด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งว่าทำไมเว็บไซต์ที่มีเว็บบอร์ดจะต้องมีการดูแลผ่านการอนุมัติจากแอดมินก่อน ไม่เช่นนั้นแล้ว ภัยอันนี้จะเกิดขึ้นกับตัวแอดมินด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยให้โพสต์ไป ท่านก็จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ เนื่องจากไม่ดูแลเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราป้องกันไว้ แล้วผู้ที่ดูแลเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีความผิดด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งที่เราทำให้เราต้องทำการล็อกไว้ว่าไม่ให้โพสต์ทันทีแอดมินต้องอนุมัติก่อน เคยมีนะครับหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหมิ่นในหลวงก็มีนะครับ ถ้าหากว่าท่านไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลเข้าในส่วนนี้เนี่ย มันก็จะไปโผล่ที่หน้าเว็บ แล้วถ้าไม่มีการลบทิ้งโดยทันทีทันใด เราก็จะมีความผิดด้วยเช่นกัน ถ้ามีคน capture ไปฟ้องนะครับ อันนี้ก็ฝากบอกไว้นะครับว่าการดูแลเว็บไซต์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องมีระบบป้องกันและรู้เท่าทันเทคโนโลยีนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม